หนาวมากเปล่า เอาผ้าห่มไหมยายทุม
เอา
เอากี่ผืน
สองผืนก็พอ
สองผืนก็พอเหรอ แล้วหมอนนี่มันสูงไปไหมเนี่ย เอาออกไหม โอ้โห ดึงเลย ด่ามาเลยบอกดึงเบาๆหน่อยสิเว้ย ด่าเลย ดึงแรงป่ะเขาดึงแรงป่ะนั่นน่ะ ฮะ เขาดึงหัวแรงไหม
แรง
บอกดึงเบาๆหน่อยสิเว้ยเดี๋ยวหัวหลุด บอกดิ เอาบอกเขาดิ ข้างหน้าเขาจะได้ไม่ดึงแรง บอกเขาหน่อย ยายทุม พอยังผ้าห่มอ่ะ
โอ้ย พอแล้ว
เอาอีกผืนเปล่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เหรอ เอาเสื้อกันหนาวไหม
เอา
เอากี่ตัว เอาเสื้อกันหนาวกี่ตัว
สองตัวก็พอใส่
เอาไอติมไหม กินติมเปล่า กินติมกันเปล่า
หนาวนี่กินไอติมไม่หาตายเลย
อ้าว ไม่ใช่หนาวแล้วกินไอติมเหรอ
หนาวจะแย่อยู่แล้ว
ถ้าหนาวให้กินไอติม ถ้าร้อนให้กินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไม่ใช่เหรอ มันต้องกินอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
หนาวจะแย่อยู่แล้วอย่าดูบอก
ฮะ
เย็น
ไม่ถูกเหรอ เอาหนาวงั้นอาบน้ำ
ถอดเสื้ออยู่
เอาหนาวถอดเสื้อเร็ว เอาหนาวไม่ถอดเสื้อเหรอ ให้ยายทุม ไปไหนอะเมื่อยหรือว่ายังไง มันเป็นยังไงฮึมันเป็นยังไงฮึ ฮะ จะยังไง จะพลิกตัว หรือจะนั่ง หรือจะยังไง จะเอายังไง นั่งไหม นั่งป่ะ นั่งกินไอติมกันป่ะ หรือนอนห่มผ้าห่ม เอาไงอะยายทุม จะไปซื้อไอติมแล้วนะ กินป่ะ เอาไอติมรสอะไร
หนาวจะแย่อยู่ กินติมจะหนาวเปล่า
กินทุเรียนไหม กินทุเรียนเป็นเปล่ายายทุม
กิน
ทุเรียนเลือกยังไงเลือกไม่เป็นน่ะ เลือกยังไงดีอะสอนหน่อยดิ
อืม
เอาหน้ามาจิ้มนี่เดี๋ยวก็ไอ้นี่ที่วางแก้วขูดหน้าแหกอีก เนี่ยเลือดยังไม่หาย เลือดยังไหลไม่หายเลยนะเนี่ย ยังไม่หยุดเลยเนี่ยทำไงดีอะ